กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้ก็สแลกที่ได้ออกมาหน้าเนาะพี่น้องไอ้นี่ย่างไป ชมวิวเลยพี่น้องนี่บรรยากาศบ้านเฮาทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ นี่เลยก็สิประมาณนี้เนาะไป <laughs> เดิน ย่างมาบัดนี้เนาะโอ้ทุ่งนากว้างธรรมชาติบ้านเฮา บรรยากาศดีดีอืมไปย่างไปตามทางนี่เด้อนี่นะ หมาเฮาบ่นี่นะ บ่ซะบ่สิ
อืม
ติ โอ้มีหมาหน่อยห้อม
มา
<laughs>
เออ
ไปย่าง ย่างก่อนไป <laughs> ย่าง
โทรไป
ย่างก่อนเออสิย่างน้ำหลังไปย่าง มากับพี่สีนี่นะสีตอน <laughs>
เอออย่าให้เบิ่งมันงามโพด เดี๋ยวกล้องจะแตก
โอ้เนาะโอ้ดอกไม้นี่งามแท้ดอกไม้ยังไง ดอกอีหมูบ่เนาะ ว่าสักแนว
โอ้ยจน
กองเพื่องบ้านเฮาเนาะธรรมชาตินี่มาหาอัดแถวลวดแถวไร่ นี่สิแหละเนาะ เออ นี่ เอาบรรยากาศธรรมชาติเนาะอัดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะเออ มาโคกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาหาหน่อไม้ก่อน มานาก่อนมื้อนี้
หาน้องไม่ไล่
หาหน่อไม้ไล่แกงกินก่อนแซ่บๆฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยสดฮ้อนๆเนาะจักบาทปะ แซ่บเด้อนี่
ผักขะแยงก็อ่อนได้มันเกิดในห้อง
อืมฮะผักแยงอ่อนก็มีอีก
อืมผักขะแยงก็มี
นี่นี่คือต้นผักกระโดนเฮาบ่นี่สินี่ ต้นผักกระโดนก็หาสิป่งพี่น้อง ไปไปไป ย่างย่าง
หายาถึงข้างบ่
อืม
ขี่รถขี่รถ
หึ ทางไหนทางมันน่ะ
มา
เอา
ธรรมดาเฮาก็ได้
ครึ่งทางเลยอัดอีกเทื่อนึงเนาะ อัดไปลายมันก็สิยืดยาวเนาะคลิปก็สิยาวเลยพี่น้องเอ้ย ย่างไปเรื่อยๆต้นจิกต้นหัง
โอ้
อืม
ย คือตอนที่ว่า โอ้ยเนาะ
อ้าวเนาะดนมาเทื่อ
ต้นจิกกระทายให้กูเบิ่ง
ดนดนมาเทื่อนึง เอาสิอัดให้พี่ให้น้องเนาะเบิ่งต้นขี้ซี่ก็มีอยู่บ่ ตอนนี้มีขี้ซี่อยู่บ่น้อนี่
หลอนน้ำต้อง
มึงเนี่ยเด้น่ะขี้ซี่ยังย่อยอยู่หน่อยนึงนะนั่นๆเห็นว่าพี่น้องนี่นี่ ซูมกล้องให้เบิ่งนี่นะขี้ซี่ อันนี้ ต้นอิหยังอันนี้ ใบตองกุงเนาะแม่นว่าสิ
เออ
เออลืมชื่อเลยโอ้ย
ต้องคุ้น
นี่ต้นกุงต้นหังเนาะ นี่ มันป่าอยู่ เก็บขี้กระตกอยู่บ่นี่บ่ ขี้ตก
เขาเก็บได้ได้
ไปจุไผ่เนาะ
ตู้ไม่ได้ไปเก็บ
อืม
น้องไปเอาอีลิน
อืม โลดังไผ่ยากซับอยู่เถียงยามบ่มีอันขี้กระตกกระเตกเอาอันถุงยางมันตินเด็กน้อยแล้วกิน
เกิด เกิดมา
จุดติ
คือกันในป่าคือบ่ได้ไปเก็บ
อืม น่ะ ป่าอยู่รอบๆโอ้บรรยากาศสวยงามมากพี่น้องเลยโอ้
ธรรมชาติเลย
อืมธรรมชาติบ้านเฮาเนาะก็สิแด้พี่น้องเลยก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละนี่ โอ้รถไถสิมาอยู่บ่เด้ย่างสิฮอดเฮือสิฮอดนาได้เด้นี่สิฮอดเถียงนาแล้วรถไถยังบ่มาอยู่
เรียกว่าเผื่อเรากินข้าวกันไปจ้ะ
ติย่างฮอดเรือนนอนเรือนไป
พอย่างไปนี่แหละ
อืม พิมพามาแม่นนี่ก็นอนเลยผู้
วาลิน
โอ้ วาดินนอนเลย
สาววาลินนอนแล้ว
เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งหน้าตาคนน้อยนอนนี่
เอา ลุงสามก็บอกรถกลับมาอีกเนาะ
โอ้เนาะเรากับลูกไปขายอยู่ตรงไผซะ ย่างไปแล้ว
ยันมันบ่หายมากเลย
อืม
มันไข่เลยมันลายได้เลย
บังหามนี่
ว่าวผู้เดียวได้นอนกะ
บังน้อยนี่ บ่สิ
ฮะ
บังน้อยนี่
เอาอันกูว่าวไปเบิ่งแล้ว
โอ้ติ
ว่าวไปผู้เดียวเงื้อมเงี้ยมได้นอนกะ
กวนไข่ขึ้นแห้งเด้
เอ้าฉัน
อืม
เพิ่นว่าวเพิ่นจับขวัญไว้แล้ววะ
ติตาย คือว่านั่นเนาะอันอยู่แต่เหิงอยู่ก็ได้
อ้าวยังว่าอยู่
อืมอยู่ไม่ใช่ว่าหาสิเกิดเนาะ
กูจักมือมีเวลาก่อน
เฮ็ดหยัง
เออแม่นแล้ววันศิลดับศิลเพลงกูสิผากแล้วเมียพันไปบูชามักหลอดมาแคนให้มันจ้ะ
ไปอยู่ไสเอาอยู่ไส
บ้านในคุณเนาะ
อ๋อ
อืมหมักหวดในกินบ้าง
เฮ็ดมาหวดนะ
เด้อ
โอ้มังหวดชุกเลย
หลายช่ำ สุกแล้วเห็นนะมึงเนี่ยดกช่ำหวานๆในกงนี่นะ
โอ้ย ใส่ใส่ใส่
นี่นะ
โอ้น่ะเข้าไปเอาคนเด้อ เฮ้ยเข้าเอาไปได้ดิ
นี่ยื้ออันนี้นี่นะดกช่ำน่ะ
อ่าดกอยู่นะนะนะมาหวด
นี่พัวได้ไงช่ำนี่
เบิ่ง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 ใกล้ๆบังหวดบังหวดนี่ โอ้บังหวดดกพี่น้อง
นี่พัวนี่นะ
เออ
ยื้อแล้วนะหวานหวานนะ
นี่อาจับกล้องไหม อ๋อเด้อเด้อ
อ้าว
นี่โอ้ไผไผกับยะโอ้พี่น้อง
เอาพัวจะตำนี่
หวดพี่น้อง
โอ้ยเราพลาดเด้อ
นี่ มังหวดมังหวด มังหวดมังหวดนี่ นี่นี่นี่ นี่ผักติ้วเนาะ
อืมจะได้เห็นหน้าคนเก็บเพราะ
มา เออเดดออกน้ำเลย อืมเดดแล้วบัด นี่ผักติ้วนะพี่น้องกระดับซีนพี่น้อง โอ้ยเนาะ แซ่บได้นี่ผักติ้วอ่อนๆกินกับลาบซีนผมซอยขม โอ้ เว้าน้ำลายเตะพี่น้อง หุ่นเอารถรถเร็วทันใจ
พูดแล้วนะยามันเบิดซะบ่ไปข้างหน้าก็มีอีก
นะไปพอเลย
ฉันสิเก็บไปสุดทางนะ
ไปกันไม่ใช่ถุงยาง
หาเบิ่ง
นับใช้น้ำขนมนี่บ่
เออใส่รถ
อืม อืมงับแล้ว อืม ค่ะ อืม ย่างมาทางหน้าอีก ยังบ่ฮอดง่ายได้ดิพี่น้องเอ้ยย่างอีกครึ่งชั่วโมงพุ่นได้สิฮอดนี่ นี่
ไหน
ฮะ
เวลาเขาเฮ็ดบุญเฮ็ดดองที่เขาบ่ค่อยเก็บผักธรรมชาติ
ติ
เออส่วนมากเขามีแต่ซื้อ
โอ้ กินแบบไม่ได้แซ่บเนาะผักธรรมชาติเฮาปลอดสารพิษเนาะ
กะหล่ำกะล่ำกะ
เนี่ย
แค่แม่นผักกระดอกผักกระโดดกงอ่อน
อืมแซ่บได้กินธรรมชาติได้ดีกว่าเพราะว่าอะไรทันสมัยได้เขามีเงินหลายซะนะวะ
ติ้ว
นะดอกกระเด้ง
หักก็บ่ค่อยมีไผกินนะ
ติเออ อันนี้มากินนี่นี่แซ่บเด้นี่ กันนะมากินกัน
แบบ มักกินผักหั้นนะส่วนมากเขากินแต่ซี้น
ติ กินผักแล้วมีวิตามินเนาะ อืมกินแต่ซีนได้ก็ห่วย ก็บ่ขอมานั่นบ่ได้เนาะ
อันว่าอีวัดมาซื้อไปนัวอันแต่น้อยว่า บ้านเฮาบ่แม่นดอกลาบซี้นนะลาบเป็กนัวล่ะ
นะ ใส่เป็นนัวลายบ่ นี่สิฮอดห้วยอีกแล้วห้วยไร่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ผ่านไปแล้วห้วยหนึ่งเพราะว่าบ่ได้อัดให้เบิ่งเนาะ เฮาก็บ่ว่างเนาะมือก็ได้ <laughs> พายกระเป๋ากระเป๋ารุงปุ้งป้วยติ๊บข้าวติ๊บน้ำพี่น้องเอ้ยผู้ ให้เบิ่งเอากล้องหน้าให้ นี่ โอ้เต็มบ่เลยนี่ เบิ่ง สิพาไปเบิ่งนาแสดงก็ใกล้อยู่ดอกอันนี้นาป้านาลุงเนาะมันก็ไกลเด้อเนาะผู้ ผู้ ลงห้วยไร่ในห้วยไร่ นี่จะเป็นห้วย
เป็นผ้านี่นะแม่นี่มีผ้านี่
ห้วยเนาะ อือฮึ
ผ้านี่
ทางนี้บ่ไปลงทางเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าลงบ่จักเนาะบ่ค่อยมาพี่ เห็นไหม ขึ้นเอิบ โอ้ทางก็สั้น อืม
พาตะโกงมาจะพาเอารถจักรไปนี่ได้
ไปทางไหนพุ่นนะติทางรถตักติอันนี้ทางคนย่างบ่
มีทางคนยาก
ไปทางไหนภาษีมาทางนี้ติไปทางนี้บ่
โอ้ย
คือสิปึกแต่ได้บ่เนาะ
ดึกแซวรถจักรบินขึ้นแล้ว
อ่า
แม่ก็ง่วงใหญ่อย่างนี้
ต้นของม่วงใหญ่มีแต่ต้นบ่มีหมากบ่
เออปีนี้มันบ่เป็น
อืม
ปีกับเก้าดกๆนะ
ติ นี่เนาะทางเนาะ ทางห้วยไร่ขึ้นมานี่ ฮอดนี่แล้ว โอ้ยคือนอนวะนี่ เมื่อคืนไม่นอนจักบ่
มัน
นี่
มันนอนสิแหละ
เบิ่งนอน <laughs> กินนมอยู่
เดี๋ยวเอามาให้เบิ่ง เห็นนมแต่เสือเสือ
กินดีอยู่ดีดินี่เพิ่นนี่นอนก็ยังดูดเตะเตะ
เห็นแต่นม
อ๋อ หมากยังสีนี่
มาหัว
มังหวดพี่น้อง
กกนี่ยังดก
โอ้ยต้นนี้นะมึงแน่ลายดีพี่น้องเลย ดกคักอย่าลีเบิ่งแน่โอ้เตะเตะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเท่าเลยสิซุ่มกล้องให้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มังหวดบ้านเฮาเนาะเบิ่ง แน่ตื่นนอนแล้วคนน้อยตื่นนอนแล้วบัด
บายบายนะ
กินนี่ดูดนมเมเตะเตะ
บายบายจุ๊บจุ๊บนะไหม บายบาย
มานั่งรอรถไถพี่น้องเอ้ยเมื่อยเนาะยังบ่ฮอดทางอยู่เนี่ยนั่งรอรถไถเพิ่นก่อน สิขอขี่รถไปน้ำเพิ่นนี่แหละเนาะ เฮามีรถ
มีอยู่ครับไปขับมา
ตีมีอยู่แต่เฮาบ่ได้ขับมาเฮาขับบ่เป็นติ เฮาขับบ่เป็นบ่เฮาเป็นผู้หญิงแม่ย่าบ่ ห่วยเอาแบบเท่ๆแล้วไปยังใครเขาเดียวแล้วไปยังผู้หญิงขับรถไถเป็นบ่ เนาะเนาะนาริน
แย่มันขึ้นตะพังฟ้าอยู่ห่วย
ขับบ่เป็นมันเตะข้างกระต่ายได้ที่บ่ โอ้พี่น้องไอ้ม่วนนี่ดีมาบ้านเฮานี่เนาะ นี่ ต้องให้ทุ่งนาก็ได้นาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่มีบ่มีต่อเพื่องนี่
หน้าในสาเราไปหาเงินอยู่เมืองไทยไปตั้งแต่เข้าสิได้
อ๋อ ติ ท่านได้มาบ่ล่ะกะ
แต่ก่อนเฮาอีกเออ
อื
เรายังไม่ได้มาเลย
มเราคือสิมีเงินหลายได้เงินหลายได้เนาะ
อืม
ไผได้เฮ็ดนานี่
ปะเป็นเหือคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเป็นโฉกเป็นเหวเว้ย
เออเป็นอยู่ได้เนาะน่ะ อืมก็เป็นอยู่เด้
อ่ะก็ได้กินมันก็ดีกูนี่มึงเนี่ยค่ะ
อืมคนมาอยู่บ่ได้ป้านได้เนาะบ่ได้เฮ็ดแล้วน่ะนาก็ขาดบ่ได้
เขาปะมาสองสามปี
อืม
เด้นะพอบอกตอบสะสมนะ กำลังขึ้นมาจากตา
อืม นี่ รถไถเฮากำลังขึ้นนะพี่น้องเห็นหัวรถไถมันควันกุ้มเบิ่งเบิ่ง เห็นอยู่บ่ล่ะผู้ คุณน่ะกำลังมา เรารถไถเฮา ขี่รถอีอีเต็กเนาะไปนาเฮาเนาะ
มันจึงมวนละ
อืม
คนก็เต็มรถเลย
จักสิขี่บ่ติ
อืม
ไผมานำหลายแท้ น้องเอ้ยรถเต็มเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี่
พอในหนังอยู่แล้วสำคัญ
สะเดกับสาสีสิบ่ได้ขึ้นรถแล้วบัดนี้สิย่างโตแล้วเนาะอืม อืม
เนี่ยที่พี่น้องนะแน่นะ
เอาให้มาสิมาบ่กัดบ่นี่
โอ้ยมันจิครบเป็นจ้างมา
ย่านมันครบเนาะ <laughs> แล่นมาตาตีตาล้วนน่ะคือสิครบจำเนาะมากันเนาะ
มันบ่ครบมันเบิ่งเฮา
ติมึงสิว่าไผว่าคือคนเนี่ยเนาะ
เออมันเบิ่งมันเบิ่งคนงาม
เออโอ้ยบางคนงามแม่นบ่บางคนงามพี่น้อง
มาถือให้มาจับรถก่อนไป
ฮะ เออ
ฮะ
ไป นะรถไถมาแล้วรถไถมาแล้ว
ใกล้สิฮอดได้ก็ยังขี่อยู่
เออ ขี่รถไถขี่รถไถ เออ ไปทางได้นะ ติ นี่ได้ขี่รถไถแล้วบัดนี่คนเต็มรถอยู่
มาแล้วมาแล้ว พุ่นแล้วตกเลยนะระเบิดผ่าตะกี้
เออ ไป ไปได้ไปเลย
โอ้ยระวังโทรศัพท์เปียกเด้อ
โอ้ ยเอาไป
โต๊ะไทยมาโทรศัพท์กันมาไป
มึงมาเหอะบ่ได้นี่
มา
มันง่ายลางเด้อกูเห็น
มาได้สองสามมื้อเลย
ติ
อย่าไป
เออ
ทีระวังเด้ เออ
วัดบอกแต่เขากูแห้งเคยตกรถกูแห้งยากกูว่า
มึงเคยตกรถได้ป่ะปีน่ะ
อันนะ
นั่นแหละเออนั่นแหละ
เออ ตกรถไทย
กูย่านเนาะกูว่าอยู่
นั่นมาเถอะเด้รถไถสะสมเพิ่นนี่ก็เนาะว่ะ
ถ้าจะย่างไปเลย
ย่างถ่าก่อนว่ะ
เพราะว่าเพิ่นยังอยู่พุ่นได้ย่างไว้อีค่ะ
ไปบ่นี่
ย่างมาเรื่อยๆแล้ว
เออไว้เติบอยู่
อัดคลิปแล้วก็เพิ่นแล้วเด้
ก็ได้น้ำ
บอกใช่ลูก
เอออัดคลิปเพิ่นเนาะเออฮอดนี่แหละบ่
เพื่อน
ใช่ลูก
ลูกบ่ไว้เติบได้หน่อยแต่ที่ยังอยู่พุ่นอยู่
ใจแกงน้อย
บอก
กูลงเงินประนามถูกเพิ่นเขารักเพื่อน
มันอยู่น้ำยามันบ่ลูกมึงน่ะ
เออมันไปเฮียนมานี่นะ เออ
สบายนะเพิ่นมันเนาะ
เออ
ไปที่แม่สบายอยู่ไปไหนสบาย
ใหญ่เลยเออสบายอยู่ตะกี้ก็ยาก
ใหญ่ทันใดแล้วหน่อย
เออเก้าปีแล้ว
โอ้ยบักไงเจ้า
เออ
แม่แต่ว่า
โอ้ยมันไล่ๆกับอีพิมพา
เออ
โอ้บักใหญ่ๆนั่นสิเป็นบ้าเป็นชาวเลย
เออเออ
ยิงหรือผู้ชายหน่อย
หากมันโจรไม่ได้อ้วนก็อีพิมพา
มันจอยติ
ผู้หญิงหรือผู้ชายหน่อย
ใช่
ใช่
เออผู้ชาย แล้วกูก็บ่เห็นมึงจะเชื่อกูถามเนาะจะพูดว่าอยู่บริหารก็ไม่เห็น
เออถามแล้วนะมีอย่างถามถามมารถนี่
แต่เธอ
<laughs>
เธอมาผู้เดียวว่าหน่อย
มาเบิ่งเจ้าได้เฮาบ่ได้จักเลย
ป้า
เฮาจักแต่สาวสมเพิ่นได้
ป้า
อ้าวสาวมากับเอื้อยสาวชมมันแหละ
ฮะ แม่นบ่ ติแล้วบ่ค่อยเห็นเราเด้แล้วกี้เราไปกรุงเทพจักบ่
อันนั้นก็อันว่าสาว
เฮาจักแต่สมเพิ่นนี่แหละนี่เออ
สาวน้ำ
ไปกากูมาใต้
สาวล่าน้องสาวน้ำมันนี่น่ะน้อย
ติ
กูได้ยาเลย
นั่น
อันนี้เด้อ
กูน่ะเป็นสาวล่าน้องสาว
โอ้
เออ
ว่า
น้ำ
สาวล่า
อยู่กูเมื่อยชักยาอีซีบางแน่
บอกว่าชื่อ
ติ
มันหกเข็มแล้วกูเจ็บกูว่ากูถือยามากินบัดกูว่าเบิ่ง
ติ มีหยังไข่มดแดงบ่นะ
พายุล้านกูว่า
เออไปดิบ่ติ
เจ้าเป็นหยัง
ไข่ได้
เป็นไข่
โอ้ย
ใช่
อย่าว่าอะไร
มันหกเข็มแล้วกูซักยาน้ำตะพองแล้วกูเจ็บปนี้กูแย่กูว่าเบิ่งกูถือยา
เออ
ซักมันก็เศร้าอยู่บ่สมา
มากินกูจะไปป้อนใช่
อืม
จักเช้าบ่เช้าบ่อยู่ว่านนี่ก็ใช่อีก
จักว่า
เฮาพาลูกเฮาเมื่อซักหรือเจ็บก้นหรือเชื่อ
ใส่อีก
จักว่าแบบว่ามันมันบ่ถือกับพยาธิเฮาไปจัก
บ่ได้เศร้า
จักแล้วจะ
เนาะ
มันแล้ว
ว่าแหละ
ยานะ
จังว่า
ฉีดยายังยามีแห้งหรือยาลดไข้
ยาไข่เช่าไข่นี่แหละ
เออ ยาของปลอมมาจัก
ยามีแห้งแล้วก็จักแล้วว่าพอตะพองตะเก่า
ว่าไว้เนาะ เฮ็ดแต่ยาของปลอมนะสิแต่บ่เศร้าเนาะสม
น้อยเอ้ยมึง มึงซักนั่นเข็มเดียวชอเข็มมึงก็เช่าโลดเราว่ะเออ
เออ
ทะลัมหมากไหมเด้อเราว่ะ
อ้ายไปแล้วบ่นาง
เออ
นางเอ้ยอ้ายไปหรือยัง
ทะลัมหมากไหม
อ้ายไปยังลูก
ขี่รถ
เพิ่นกูคนเลย
ขี่รถไถไปหน้าเนาะ
วิทย์อยู่แบบนี้น่ะ
อ่างามแท้
เออ
หน้าขาวขาว
อู้หน้าขาวๆเขากล้องบ่พอเห็นตัวจริงหน้าดำใช่หมอ เขากล้องกล้องแดงเนาะ ฮะฮะเห็นพิมพ์ผ้า
บายบายนะไหม
หัวสั่นดอกเด็กดอกเด็กขี่รถไถไปหน้าเนาะ โอ้ย แต่ว่าพิมพ์ผ้าที่จำชื่อเราบ่ได้
วาลิน
มาดิน มุ่งหน้าไปต่อพี่น้องก็ยังบ่ฮอดอีกเด้ นี่เอาลงจากรถไถเพิ่นขี่ได้ประมาณจักลักเหรอบ่พอลักดอก ขี่หน่อยนึงกี่เดี๋ยวมันห้านาทีเลยเนาะก็ลงมานี่อีกจะได้ฮอดเลยเนาะ
มันแดงแล้ว
เฮ้ย สเดสิอัปเดตให้เบิ่งอีกฮอดป่าอ้อยป่ามันแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ เบิ่ง
เดียวคุณไปมีแต่ป่าอ้อยบ่ได้คุณ
อ๋อตัว
แต่ทางนี่นะสบายก็สบายได้ออกคนแตะคนใดเนี่ยนะ
อืม นี่นะ
ออกใช้ทางดำแล้วได้
ป้า ตัวทางนี่เสร็จนี่นะฮอดบ้านขอนเตะ โอ้บ่จักทางไปหรอกบ่เคยไป
เอ้ามันกระทางอันเดียวมันไม่ได้แวะใส่
เบิ่ง โอ้ยเนาะกวางอะไรโลนี่ไผคุมแถวนี่ฮะ
นั่นแหละเรานี่แหละ
อ๋อป่าอ้อยเพิ่นบ่อยนะ
เข้าให้เขา
โอ้เผาให้เขาโอ้ กวางอะไรเนาะ
โค้งนะ
มึงพี่น้องอุ้ยเนาะ ค่อยไปสุดแสงตาพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิฮอดนาแล้วบัดนี้ พากันย่างออกมาตั้งแต่ ตั้งแต่หกโมงครึ่งอันนี้ก็แปดโมงพี่น้องเอ้ย
ไก่ไก่ทำได้
เออ แปดโมงเจ็ดนาที หน้าอะไรบัดนี้พี่น้องเอ้ยผู้ พูนพูนเถียงนาอยู่ผู้ นี่ทางเขาเนาะย่างไป เมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้
มาบัดหาเพื่อนนะของมันรถจากทางนะ
นี่จากทางแล้วมาบรรณาส่วนลูกส่วน มากองมานำแบบนี้ มาบ่เมื่อยบ่นี่ มึง
มาจนแลบลิ้นจะไก่ไก่จนได้
แน่มาจนรอดลิ้นพี่น้องเลยผู้มันเมื่อยแห้งก็จะกินน้ำเหมือนกัน มาว่าบ่เป็นซื่อเนาะ ว่าเป็นโอ้ยเมื่อยได้กินน้ำได้ใช่เนาะคือคนเฮาก็เนาะ นี่นะเนาะ เฮาสิมาหาแย่มดแดงบัดนี้ เฮาไปกินข้าวกินน้ำซะเมื่อยจักหน่อยก็มาหาแย่ครับมดแดงโต
ลงไปหาน้ำไม้ก้อนจังไปแย่
อืมไปหาหน่อไม้ก่อนบ่อืม แล้วแต่พาไปนี่
เอาหามาปอกเพื่อกินตอนเที่ยงให้เพื่อหามาหลายๆปอกมาแกงอยู่เพื่อนเขา
นี่นี่อันนี้นะ อืม อันนี้ให้นายหน้าพาไปแล้วนี่นะนายหน้าแล้วนี่
ต้องห่วงนะนะชำนาญพื้นที่
เออ นี่นะอันนี้
จำที่ไป
ถ้าสีพาไปเท่านั้นด้วยสีกับสีทนได้เด็ดผลกับบริยานพี่น้องเลยบุกไปเลย ผู้เบ้ผู้เบ้ไปนี่
แม่ถามว่า
อืม
แม่หรือยัง
โอ้ มาหน้ามาแต่ไทยได้สามมื้อได้เออไม่ต้องถามดอก เออมาหน้ามาไหนมาเยี่ยมหน้ามาหาหน่อไม้หน่อมันเก่งกินนะเนาะ
บอกกับหมากับเป็น
เออ เอาบอกมันคือคนเฮากระถามเลยเนาะอันนี้บอก ทางนี้ทางเข่าเนาะ โอ้มีอูนอนอีกพี่น้องเอ้ยพูน ต้นม่วงต้นหยังท่านได้ออกจากหัวจากด้านนั้นยังจากคอกบ่อน โอ้ได้งัวอีกอะดิงัวน้อยนะ เฮ้ยที่
เฮ้ย รถคือว่าเอาเข่า นั่นแหละไม่ได้ไปได้
อ่ะ สบายดีพิมพา บ่เฮาบ่อยากไปพอเลยฮอดไห้เฮาเถียงหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยตำนี้แหละเด้อ